ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเอง แล้วก็กลับไปเกิดเสีย
เรื่องไอ้ผีวัดร้างอีกแล้วเหรอวะ มันจะมีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
บางคนมองว่าทำไมไข่ไม่น่าเป็นคนใต้เลย ท่านแม่นบอกไอ้ไข่มีเชื้อความเป็นมอญ พอมีเชื้อความเป็นมอญเนี่ยหมายความว่าเพราะว่าเมืองนครมันเกิดมาตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นหน้าด่าน ที่เขาเป็นเมืองท่าที่เรือไม่ว่าจะเรือสำเภาเรือสินค้าอะไรก็เข้ามาขึ้นตรงเมืองนครนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมีคนหลายเชื้อชาติมาอาศัยอยู่ตรงนั้น
ไปแถวนั้นเด็ดขาด
นี่ไอ้หนู เอ็งมาทำอะไรแถวนี้ดึกดื่นให้ข้าช่วยพาไปส่งบ้านไหมล่ะ
ข้าไปไหนไม่ได้หรอก
แม้กระทั่งพื้นที่ว่าเวลาหาพื้นที่แต่ละที่เมืองทางใต้สังเกตว่าจะต้องเจอแต่ต้นยาง จะเจอต้นปาล์ม ย้อนกลับไป100 กว่าปีที่แล้ว หลังจากมันจะไม่มีต้นยาง ต้นยางได้เข้าเมืองไทยมาประมาณ100 ปี เพราะฉะนั้น location ที่ต้องหาผมต้องหาที่ไม่มีต้นยาง
แม้หน้าหนังจะชัดว่าเรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จะ present เรื่องศรัทธา ความเชื่อปาฏิหาริย์หากด้วยฉากหลังของเรื่องที่ย้อนยุคไป100 กว่าปีก่อน ก็ทำให้ผู้กำกับของเรื่องอย่างธีรธร เชาวนโยธิน ต้องให้ความสำคัญกับบริบทแวดล้อม ศึกษาข้อมูลพื้นที่ประวัติศาสตร์ของเมืองนครศรีธรรมราช ก่อนจะเขียนบทและถ่ายทำจนทำให้หนังเรื่องนี้ใช้เวลาร่วม 3 ปีจึงจะเสร็จทันฉาย แม้เป็น story ความเชื่อพื้นถิ่นที่โด่งดังในไทย หากหนังเรื่องนี้กลับขายได้ไกลมากกว่านั้น ปิดดีลในหลายประเทศแถบเอเชียไปหลายแห่ง ซึ่งผู้กำกับมองว่าเพราะเรื่องของผีสางความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคอนเทนต์เด็ดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีร่วมกันอยู่แล้ว
ถ้าในโซนเอเชียก็จะมีความเชื่อเหมือนไปฮ่องกงก็จะไปแชกง แชกงใช่ไหมครับ การไหว้ของพวกเขา ปกติเขาก็มากันอยู่แล้ว พวกนี้เขาจะมาอยู่แล้วทั้งฮ่องกงทั้งจีนทั้งมาเลเซียเขาก็มากันอยู่แล้ว ทุกอาทิตย์ที่ผมเห็นน่ะ ก็มีรถทัวร์บางทีก็ล่าสุดผมเห็นเป็นเหมือนชาวอินเดียเลยนะ เช่ารถตู้มา
การที่ลูกค้าในแต่ละประเทศเขาจะเลือกซื้ออะเขาไม่ได้เอาแค่วัฒนธรรมแล้วก็ไม่ได้เอาแค่ความเชื่ออย่างแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่เขาทำคือ production เขาจะต้องเอาเนื้อเรื่องเขาจะต้องอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นส่วนประกอบด้วย เพราะว่าเรารู้สึกว่าใน สิ่งที่ถ้าลูกค้าจะซื้ออะเขาต้องรู้ด้วยว่าคนในประเทศนั้นๆอะเขาจะดูหรือเปล่าเขาจะชอบหรือเปล่า
ที่เนี่ยเขาบอกว่ามีนักโทษผูกคอตายอ่ะ4-5 คนแล้ว เคยได้ยินข่าวไหม
ไม่เพียงแต่ผลงานเรื่องล่าสุดอย่างไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เท่านั้นที่เป็นแนวเหนือธรรมชาติ หากผลงานก่อนหน้าของธีรธร ชวนโยธิน ก็ยังคงมาสไตล์เดียวกันหมด ทั้งบางกอก 13 เมืองคนตาย และบ้านขังวิญญาณ ซึ่งทั้งหมดดูสวนทางกับงานเดิมของธีรธรที่ดูเป็นเรื่องตลกร้าย เพราะก่อนหน้านี้ลุยงานในอุตสาหกรรมด้วยการเป็นเจ้าของบริษัท CG และผลิตแอนิเมชันมีผลงานร่วมร้อยเรื่อง ทั้งยังพ่วงตำแหน่งอาจารย์สอนทำ Visual Effect ที่ ICT มหาวิทยาลัยศิลปากร
ผมมองว่าตรงนี้เราโตขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันเมื่อก่อนกลับมาจากเมืองนอกใหม่ๆเลยตอนนั้นจบแอนิเมชันที่โตรอนโต เชื่อมั่น 100% ว่าตัวเองเจ๋งมากเรียนมาก็เยอะแอนิเมชันก็ทำได้อะไรก็ทำได้สารพัดเลย แต่มาทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรู้อยู่ว่า ถ้าไม่เฮงอ่ะเก่งให้ตายคนก็มองไม่เห็นเทียบกันได้เลยนะสมมติว่าคุณเก่งนะเก่งแบบเก่งสุดๆเลยนะแต่ไม่มีใครเห็นเลยนะ กับคุณไม่เก่งนะแต่มีคนเห็นคุณค่าเห็นผลงานที่ทำได้เล็กๆน้อยๆมันจะมีการวิวัฒนาการตัวมันเองจนมันเก่ง
ให้ทั้งคู่ต้องหนีตาย จนได้พบกับเด็กชายคนหนึ่งในวัดร้าง
มากกว่าบทบาทผู้กำกับ
นั่นก็คือ
มือเขียนบท
ไอ้ไข่
ไปจนถึงคนทำ Visual Effect
และนี่ก็คือจุดเริ่ม ต้นของบทพิสูจน์แห่งศรัทธา
ธีรธรยังควบตำแหน่ง Acting Coach และ Casting
การ ผจญภัยจะท้าทายทุกปาฏิหาริย์
โดยเฉพาะเรื่องนี้ที่ท้าทายความสามารถ
กับหนึ่งตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยนับถือ
ด้วยต้องมีฉากแอคชั่นของนักแสดงนำเด็ก
แต่ทุกครั้ง
ที่จำเป็นต้องระวัง
ก็เหมือนจะมีสิ่งลี้ลับและปาฏิหาริย์บางอย่างที่ทำให้งานสำเร็จลุล่วง
โดยปกติไม่มีสตันท์เด็กมาคอย support อยู่แล้ว กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน